ความศรัทธามันห้ามกันบ่ได้เนาะ
อาจจะไปจุดออกเฟซบุ๊กให้หนูเห็นลูก
อ๋อ เลขธูปนี่สิให้บ่าวหน่องจุดแม่นบ่ อ๋อ ได้ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจุด แล้วก็สิเอาลงช่องให้คนเบิ่ง
จ้า
นะครับเนาะ รับโชคไปนำกัน สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้เอฟซีบ่าวหน่องครับผม เพิ่นถืกเลขครับ งวดวังหัน 907 เพิ่นมาไหว้แม่ฮันนี่ครับ เพิ่นมาขอโชคกับแม่งวดวังหันครับ งวดวันที่ 1 เมษา 66 ครับผม เพิ่นได้ 907 มื้อนี้เพิ่นมาถวายชุดแม่ แล้วก็มาไหว้แม่ เพิ่นว่าสิมาขอเลขต่องวดครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นไหว้แม่แล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวเอามาจังมาลุ้นโชคนำกันว่าเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นสิได้เลขต่องวดเลขใด งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทาง ผู้ใดเบิ่งเลขของบ่าวหน่องแล้ว ถ้าเป็นไปได้ ให้จดไว้ครับ ให้จดใส่กระดาษไว้ มันจังสิบ่ลืม บางเทื่อแคปไว้แล้วมันจะลืมนะครับเนาะ บางเทื่อแคปไว้มันจะลืม จดไว้ใส่กระดาษครับผม นี่ครับ ผู้โชคดีงวดวังหันครับ ได้สามโตตรงๆ เพิ่นมาขอโชคต่องวดแม่ครับ วันที่ 16 เมษา เดี๋ยวให้เพิ่นจุดธูปแล้วก็ไหว้แม่แล้วก่อน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิขอคุยกับเพิ่นจักคราวเนาะครับเนาะ แล้วเพิ่นได้โชคตัวใดงวดนี้ เพื่อเพิ่นได้รับโชค เพื่อเพิ่นมาให้โชคอีก จังใดก็มารอลุ้น มาเบิ่งมาฟังนำกันเนาะครับเนาะ ได้เพิ่นไหว้แม่แล้วก่อน แล้วจังมาเบิ่งเลขนำกันครับผม สาธุ สาธุ บารมีแม่ฮันนี่กว้างไกลไพศาลครับ แม้แต่คนอยู่ต่างประเทศก็ยังถูกหวยครับ คนอยู่ต่างประเทศก็ยังถูกหวย เพราะว่าเพิ่นศรัทธาแม่ครับ เพิ่นศรัทธาแม่ นี่แหละที่บ่าวหน่องเคยมักเว้าว่า ศรัทธามีบารมีเกิด สิ่งใดที่เฮาศรัทธาก็สามารถหนุนนำชีวิตเฮาได้ครับผม แต่ว่าโชคดวงก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลนำนะครับ อาจจะไม่ใช่ช่วงของเราก็มีเหมือนกันนะครับเนาะ บางคนโชคดีอาจจะโชคดีอย่างอื่น เช่นเรื่องการเรื่องงานเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นมาขอแม่ บางคนก็โชคดีกับแม่ด้วยตัวเลขนะครับเนาะ หลายคนครับ ที่ได้รับโชค แต่ก็จักสิเป็นโชคอีหยังแน่ เกี่ยวกับอีหยังแน่ ก็จังว่ากันไปอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ งวดนี้มารับมาลุ้นนำกันครับผม วันที่ 16 เมษา 66 ครับผม สาธุ สาธุ แม่ฮันนี่ ขอให้แม่ดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คนที่เพิ่นมาขอ บางคนก็เดินทางมาจากทางไกลตั้งใจมาขอก็มี บางคนมาครั้งแรก ก็มี บางคนเคยมาขอได้อยู่ตลอดก็มีคือกันครับ แล้วแต่คนเนาะครับเนาะ จั่งใดก็จั่งมารับโชคไปนำเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่ามื้อนี้จักเพิ่นสิจุดธูปหรือบ่ หรือว่าเพิ่นสิจับแต่ลูกปิงปอง หรือว่าจั่งใด เฮาจั่งมาลุ้นนำกันครับผม ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกัน บ่าวหน่องก็หาแนวทางมาฝากทุกคนล่ะครับผม บ่าวหน่องก็เฮ็ดทุกอย่างเพื่อเอฟซีครับผม บ่ได้ว่าเฮ็ดให้แต่โตเจ้าของ ก็เฮ็ดให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนนะ นี่เพิ่นกำลังสิจับลูกปิงปองครับ เพิ่นกำลังสิจับลูกปิงปอง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นได้ตัวใด เดี๋ยวมาลุ้นนำเพิ่นนะครับเนาะ ผู้โชคดี เพิ่นเป็นเอฟซีบ่าวหน่องเอง มันเห็นแวบๆ เดี๋ยวให้เพิ่นมาสรุปเลขให้ เบิ่งไปนำเพิ่นครับ ได้ตัวไหนครับ 7
715 แต่หนึ่ง
7
7
อ๋อ
715
175
175
175 175 ผู้โชคดีเพิ่นได้หนึ่ง มีมาขอนี่งวดที่สาม
งวดที่สาม งวดที่สาม มาแต่แรกก็คือจะพอจังกับปุ้น มาตอนอุ้งอิงมา หนูถามอุ้งอิงบ่ได้ หนูไปขายเหล็กอยู่รถแห่
ครับ
ก็มาคือสอง ก็มาคือสองหัน คนบ่ค่อย
ว่าหันได้สามโตเลย
สลับตัวเป็นหนึ่ง กันเป็นหนึ่ง เขาก็น้องเขาก็ถูกหลาย
ครับผม
ขอแม่มา
งวดว่าหันบ่าวหน่องก็มาจับลูกปิงปองได้ 899
หนูว่าอยู่ เจ้านี่แต่หนูคือได้ไผมาจับเนี่ยนะ หนูบ่ได้ว่าเนาะ
จ้ะ
คือหนูฝันของหนูอะ เจ้ามือย่านน่ะ จะมาก็ตามอุ้งอิงมา คือเจ้ามือย่าน เริ่มย่าน ไปไสบ่ได้ก็เพิ่นแขนตุ๊ดๆ
ไอ้ เพิ่นได้บางหัน 175 ครับผม นี่ครับ เพิ่นได้เมื่อกี้ครับ 175 ครับผม 175 นี่ครับ ผู้โชคดี ถืกมาสองงวด สามงวดครับผม เพิ่นมาขอโชคอีกครับผม งวดนี้เพิ่นได้จับ เพิ่นจับแต่ลูกปิงปองครับ 175 เพิ่นว่านะ ลูกชายเพิ่นว่า 175 เพิ่นจับแต่ลูกปิงปองครับ เพิ่นบ่จุดธูป ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับผม มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นโชคดี เพิ่นดวงดี เพิ่นก็ได้รับรางวัลครับผม แต่ว่าก็สิว่าจังใด บ่าวหน่องก็อธิบายบ่ถืกเนาะครับเนาะ โชคดวงของแต่ละคน งวดนี้ก็บ่แน่ครับ เฮาอาจจะได้รับโชคไปนำเพิ่น งวดวันที่ 16 นี่ก็ได้เนาะครับเนาะ 175 ครับผม 175 เอฟซีบ่าวหน่องเพิ่นมาขอโชคต่องวดครับผม สาธุ สาธุ ก็จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขงวดนี้ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับเนาะ เพิ่นกำลังหยอดตู้ เพิ่นว่าเพิ่นได้ธูปมาแล้ว เพิ่นว่าสิจุดธูปบ่ หรือเพิ่นสิไปจุดอยู่บ้านก็บ่แน่ใจ คันเพิ่นจุดอยู่นี่ เฮาก็สิได้ลุ้นนำกัน แต่คันเพิ่นไปจุดอยู่บ้าน เฮาก็อาจจะได้เห็นแต่ลูกปิงปองเพิ่นเนาะครับเนาะ 175 ครับผม 175 จะขอพรแม่ นี่ครับ ผู้เพิ่นศรัทธาครับผม ความศรัทธา ความศรัทธา มันห้ามกันไม่ได้ครับผม ความศรัทธามันห้ามกันบ่ได้เนาะ
อ่ะ เจ้าไปจุดอ่ะ ออกเฟซบุ๊กให้หนูเห็นลูก
อ๋อ เลขธูปนี่สิให้บ่าวหน่องจุดแม่นบ่ อ๋อ ได้ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจุด แล้วก็สิเอาลงช่องให้คนเบิ่ง
จ้า
นะครับเนาะ รับโชคไปนำกัน
สวีวันภาษาอังกฤษหนูเอง ผมยัง
ว่า เขามาคอมเมนต์ให้บ่าวหน่องแหน่เด้อ
หรือว่ากดไลค์ซื่อ คอมเมนต์หลายๆ บ่กล้าคอมเมนต์
โอ้ย คอมเมนต์ให้บ่าวหน่องนำแหน่ บ่าวหน่องสิได้ฮู้นะว่าเห็นบ่าวหน่องอยู่ไสจังซี่นะครับ
ติดตามมาโดนแล้วก็มาเจอเจ้ามื้อแรกเลย ก็คือเขาคนมาหา
จ้า
เจ้า อิงมาเนาะ
จ้า
คนหลายๆ ก็ได้เมือ
<laughs>
มาอีก
ครับผม ครับผม
ได้ละ
นี่ครับ เพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปให้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด เลขปิงปอง 175 ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด งวดวันที่ 16 เมษายน 66 ครับผม นี่ครับ เลขธูปที่เอฟซีเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดเนาะครับเนาะ เป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้มารับโชคไปนำกันงวดวันที่ 16 เมษายน 66 ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเอาธูปปักไว้แล้วก็ อุ๊ย หล่น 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 แล้วก็มารับโชคไปนำกันนะครับเนาะ นี่ครับ บ่าวหน่องสิปักตรงนี้นะครับเด้อ บ่าวหน่องก็จับบ่ถนัดครับ ทั้งสิถ่าย ทั้งสิถ่ายกล้อง ทั้งสิปักธูป นี่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปนำกันครับ เลขปิงปองเพิ่น 175 เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปครับผม ที่บ่าวหน่องจุด เป็นสะพานบุญให้เอฟซีครับผม เห็นเป็นตัวใด เห็นเป็นตัวใดครับ ตัวแรก เอาจังใดดีเนาะ แปลบ่ถืกคือกันครับผม เลขก็บ่ชัด เอาสิ เลขธูปนี่ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับเด้อ แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคน ไผเห็นเป็นตัวใด เข้ามาคอมเมนต์ให้บ่าวหน่องนำแน่ เบิ่งไปนำกันครับผม อยู่ที่ดุลพินิจ อยู่ที่โชค อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับ สาธุ สาธุ บุญบารมีแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลานคือเก่าเด้อแม่ งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม สาธุ สาธุ เลขปิงปองเพิ่นได้ 175 แต่ส่วนเลขธูปตีเอาครับ บ่าวหน่องบ่ตีให้เด้อ เพราะว่าอาจสิเพี้ยน หรืออาจสิบ่ตรง จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ งวดวันที่ 16 เมษา 66 ครับผม ศาลแม่ฮันนี่ มอบโชคให้สู่ผู้สู่คนคือเก่าครับผม ลูกหลานแม่ฮันนี่หลาย ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ